นี่ วาง ระหว่างรอเวลา ยมเปรี้ยว เปรี้ยวมะยมหวานว่ะ เอาชุบ อ๊บ เอ๊ ขั้นเวลา เห็นไหม อือหือ อืมเฮ้ยเปรี้ยวก็ไม่บอก ว่า ว่าตาปิดตาปีเลย มะยมเปรี้ยวนี่หว่า นึกว่ามะยมหวานโอ้งี้ต้องตำนะ ตำ ใส่ปลาร้าเนาะ เผ็ดๆโอ้โห ก็ไม่ได้ค่อยลวกเลย อืม ระหว่างรอของ ฮะจะเลื่อนตัวขาวอยู่นั้นแล้ว ไม่ยอมเปรี้ยว อืม ร่างกายวิตามินซีล้วนๆยังน้ำยา โอเค เฮ้ยแต่ภาพชัดดีว่ะ ใช้ได้